โอ้ย ดื้อจริง เอาเอา ไอ้หมาของปังดู ปังปังดูหมาของปัง สงสารมันไหมเนี่ย เอาเอาดูดู ไอ้นี่คือใครนี่ อันนี้ใคร โอ้อันนี้หมาชมพู่ อะไรลูก ดูดูมันทำเขา กินข้าวโพด ชมพู่ อันนี้ของชมพู่นี่ อยากเล่นด้วยมากเลยชมพู่ ดูดูดูนางกินดูสงสารไหมเนี่ย งวย